สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม เราก็จะทำเมนูกับข้าวกินเย็นกันครับผมนี่จารย์สุขได้ไก่มาแต่เป็นไก่เหนียวครับ ไก่เหนียวครับทุกท่าน เดี๋ยวจารย์สุขจะทำไก่ใต้น้ำนะครับ ไก่ใต้น้ำเดี๋ยวมา รับชมรับกินด้วยกันครับผมไอ้เครื่องเคียง ก็จะมีกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกแห้งตำ แล้วก็พริกไทยเม็ดเพิ่มความเผ็ดร้อนเดี๋ยวจารย์สุขจัดตำก่อนครับเดี๋ยวเราจะมา รับชมด้วยกันอีกที่หนึ่ง แซ่บๆนำกันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทำก่อน อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่เม็ดก่อน ใส่ลงไปเลยครับ ตำให้มันแหลกๆเปื่อยๆเลยนะครับผม แหลกๆเปื่อยๆเลย ใบมะกรูดใส่หน่อย ตำใส่ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนต่อไปด้วยกันอีกทีนึงครับผม แซ่บๆ ครับ น้ำล้างครกหน่อย น้ำล้างครกหน่อย
น้ำหยังเลย
น้ำล้างครก น้ำครกสะอาดแล้ว น้ำสะอาดแล้ว น้ำล้างครก แบบนี้เลย
ปรุงเรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ครับผสมไว้ก่อน โอเคครับ ครับผมในจานสุกใส่น้ำสองก่อน เดี๋ยวน้ำสองใส่ก่อนนะครับ
เป็นหยังคือเปลี่ยนถ่ายน้ำ
ร้อนๆเลย
ฮะ สูตรเหรอ
มันจะได้เปื่อยเร็วไหมถ้าน้ำร้อนมันไม่เปื่อยเร็ว
เอาเหรอ จริงเหรอ
ใช่มันต้องเปลี่ยน นี่ครับเอาน้ำสองใส่
จริงเหรอจารย์สุข
ได้แล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยว
อันนี้คือสูตรนะ
ติดตามอีกสักสามน้ำกำลังดีครับผม
ได้กินยัง ได้กินยังลูก ได้กินยังเยอะ
โอ้โห ร้อนๆเลยครับผม อย่างนี้ก็ สวยงามครับผม ไก่ใต้น้ำ เด็ดจริงๆครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาแซ่บๆกับจารย์สุขเลยครับผม มาแล้วครับผมมากิน ไก่ใต้น้ำกับ จารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมนี่ ทำเสร็จเรียบร้อยฮ้อนๆแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเป่า ครับ เผ็ดร้อน ครับเลยพี่น้อง กินกับ แจ่วหัวโปกความห้องครับ จับแจ่ว เด็ด มาต้องไหม แซ่บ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  ใส่น้ำ เปื่อยพอดีแล้ว กับแจ่วน้ำ ครับพี่น้องครับ ไก่เหนียวเจอไปสามน้ำพี่น้อง แค่นี้เคี้ยวไปสามน้ำเรียบร้อยแล้ว หอมดี โอเคครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็ดูโฆษณาให้จารย์สุขด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ